โอเค เย่เย่เย่วิ เย่ โอ้เย่ โย่ก็พบกับผม Fu-Rio กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ และครั้งนี้เนี่ยเราก็จะกลับมากันใน map Roblox Super Block Sea Defense นั่นเองโอเค และครั้งนี้เนี่ยเขาได้ยินผมได้ยินมาว่าเขาเนี่ยมีอัปเดต 5.3 นะถือว่าสุดยอดมากเลยใช่ไหม เหมือนเขาทำการ rework ตัวละครประเภท tier 1ให้หมดเลย สุดยอดเลยเนาะโอเค แล้วมันจะดีขนาดนั้นหรือเปล่าก็มาดูกันเลย โดยตัวละครตัวแรกนะ ก็มีชื่อว่า Telescope นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าใครที่เล่น Super Block Sea Defense มาก็จะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็น unit เริ่มต้นที่มีราคาที่0แต้มนะโอเค โดยตัวละครนี้เนี่ยก็มีเหมือนมีท่าใหม่เนาะ เป็นแทนที่จะเป็นท่าฮิวที่เป็นรูปกดนิ้วโป้งเหมือนเดิมเหมือนในอัปเดตก่อนๆเนาะ ก็จะเป็น skill dash แป๊บนึงนะ แล้วมันก็ dash ที่3รอบเลยนะแป๊บนึงนะ ดูซิว่ามันจะจริงไหมเอ่ย 1 2 3โอเค <coughs> ถือว่าดีมากเลยเนาะ โอเค ก็ไปที่ตัวละครตัวต่อไปเลย และตัวละครตัวต่อมานะ ก็ นั่นแหละฮะ ก็ตามสภาพที่เห็นนะ มันก็คือนักวิทย์ Telescope นั่นเอง หรือว่า Scientist Telescope นะโอเค เรียกแบบไม่มีคำควบกล้ำอีกแล้ว ทุกรอบเลย โอเค ด้วยตัวละครนี้นะ ด้วยตัวละครนี้เนี่ย ก็จะมี skill เหมือนกับ ตัวของ Telescope ปกติเลยนะ แต่ว่าต่างกันแค่ แกเนี่ยเป็นหมอใช่ไหม เป็นหมอ เป็นนักวิทย์อะไรประมาณนี้ แกก็เลยจะมีนี่ ปึ๊บ อันนี้เป็นโดมสำหรับเอาไว้ฮิวเพื่อนนะ ไม่รู้ว่าจะใช้ได้จริงหรือเปล่า แต่ว่าก็เขาก็ใส่เข้ามาแล้วนะ โอเค <coughs> ตัวต่อไป สำหรับใครที่ได้ยินเสียงผมเนี่ยมันเป่าไมค์อยู่นะ คือก็ผมเปิดพัดลมทิ้งไว้เนาะ <laughs> โอเค ก็ตัวต่อมาเลยนั่นก็คือ Large Telescope นั่นเอง ด้วยตัวของ Large Telescope นะ ก็ใครที่เล่น Super Block Sea Defense ก็เหมือนเดิมแหละ เป็นตัวละครที่เล่นง่าย ราคาถูก แล้วก็ คุ้มมาก เจอตัวละครนี้เนี่ย แกได้เพิ่มหลายๆอย่างเข้ามาเนาะในอัปเดต 5.3 นี้เนาะ มีท่าคว้า ท่าเตะ ท่าหมัด คือท่าหมัดกับท่าคว้าเนี่ย มันมีอยู่แล้ว แต่ว่าท่าเตะเนี่ยเป็นของใหม่ที่เขาเพิ่มเข้ามาโอเค แรป แรป แรปใส่ยืดยาวเลย โอเค ท่าเตะ ต่อไปคือ skill dash นะฮะ เหมือนตัวละคร 2ตัวเมื่อกี้เลย ปึ้ม ปึ้ม แล้วก็ ปึ้ม โอเค ตัวละครนี้ก็มีท่าเหยียบเหมือนเดิมนะ คลาสสิกมาก โอเค ต่อไปคือ skill โล่นะฮะ ที่เขาเพิ่มเข้ามาในอัปเดต อัปเดตสิ อัปเดต 5.3 นะฮะ นั่นก็คือโล่นั่นเอง ดูนะว่าแอนิเมชันโล่เนี่ย มันจะเป็นยังไง ชึบ ก็เตรียมป้องกันสิ่งกีดขวางนะฮะ แต่ว่าผมลองเอาไปเล่นแล้ว มันไม่ได้กันอะไรเลย นอกจากกระสุน แล้วมันจะกันได้แนวเดียวด้วย แบบสมจริงมาก คือมันจะกันด้าน มันจะกันแค่ด้านที่กันนะ โอเค ประมาณนั้น โดยหลังจากที่กางโล่ไปแล้วนะฮะ ก็จะมี skill ที่เปลี่ยนไปเนาะ อย่าง skill dash นะ skill dash ก็จะกลายเป็น การเอาโล่ปัดทิ้งนะฮะ โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้ ตัวต่อไป และตัวต่อมานะฮะ นั่นก็คือตัวที่เป็น MVP ของ tier 1เลย นั่นก็คือ Ninja Telescope หรือว่าภาษาไทยแบบเรียกปากบ้านๆนะฮะ นั่นก็คือพี่คิริโตะนั่นเอง หรือว่าพี่เท่อะไรสักอย่างแหละ โอเค ด้วยตัวละครนี้เนี่ยเขาก็ rework ออกมาได้ดีมากเลยนะ ในอัปเดตที่ 5.3 นี้ ผมขอย้ำอีกรอบนะว่านี่คืออัปเดตที่ 5.3 นะฮะ เดี๋ยวจะมีคนสับสนนะ โอเค โดย skill ทั้งหมดของแกเนี่ยก็ค่อยรีวิวอีกทีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เริ่มจาก Cluster Attack ก่อนเนาะเป็นลำดับแรกเลย แกก็จะมีท่าตีที่เปลี่ยนไปเนาะ คือสุดยอดมาก โอเค มา ต่อไปก็เข้าเรื่อง skill เลย อันแรกนะ นั่นก็คือการ parry นั่นเอง parry เป็น skill ถ้าในเกม MMO RPG นะ ก็จะเป็นแบบ skill ป้องกัน skill ตั้งการ์ดอะไรประมาณนี้เนาะแป๊บนึงนะโชว์ให้ดูปึ้ม มันจะกันแป๊บนึงนะ ในเวลาเสี้ยววินาที โอเค แล้วก็ skill ต่อมาคือ skill dash เฮ้ย กดผิดทำไม เป็น skill dash ที่ถือว่าไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่าเป็นตัวฟาร์มที่ดีเลยแหละ ตัวของคิริโตะเนี่ยก็คือถ้าอัปเดตไหนๆมาเนี่ย แกก็จะเป็นแบบนั้น แล้วก็จะดีตลอดไปเนาะ ต่อไปคือ skill Homing นะฮะ Homing หรือว่า Spin เดี๋ยวนะ แต่ละอย่าง ทำไมปุ่มมันซ้อนกันอะ โอเค ไม่เป็นไร ก็ปุ่มนี้นะ ปุ่มนี้ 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 โอเค <coughs> ก็มาดูกันเลยนะฮะว่า skill Homing เนี่ยมันคืออะไร ปึ้ม อันนี้มันรีวายนี่หว่า มีหน้าล่ะ ทำไมถึงมีคนเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นรีวาย รีวายแมน โอเค ก็น่าจะมีแค่นี้นะ สำหรับตัวของNinja Telescope นะ โอเค รีวิวยาวกว่าชาวบ้านเขาเลย และตัวละครสุดท้ายใน part แรกของเรานะฮะ นั่นก็คือ Telescope Woman นั่นเองหรือว่า คุณเธอก็มีอีกชื่อที่เป็นชื่อทางการนั่นก็คือ Sharpshooter Telescope หรือว่า Telescope สายยิงนั่นแหละ ยิงคมๆอะไรประมาณนี้ โอเค โดยตัวละครนี้นะฮะก็ได้เพิ่มบางอย่างมาใหม่เนาะ คืออย่างเดียวเลยคือ Arm Cannon เนาะ โดย skill พื้นฐานทั่วไปของคุณเธอเนี่ยก็เหมือนเดิมเนาะ skill ปืน เหมือนเดิมเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลย แล้วก็ skill อัญเชิญเพื่อน ต้องหลบก่อน เค ได้ละได้ละ เรียกพันธมิตรออกมา อะไรประมาณนี้เนาะ โอเค แล้วก็อย่างสุดท้ายนะ ของคุณเธอที่เป็นของใหม่ด้วยในอัปเดตที่ 3.5 หรือว่า 5.3 นะ 5.3 สิ โอเค 5.3 เนี่ยก็ เป็นArm Cannon นะ แล้วดูคุณเธอยิงนะ ยาสุดยอดเลย โอเค ก็น่าจะจบสำหรับตรงนี้แล้วนะ ก็ไปที่หน้า Outro กันเลย หรือว่าปิดคลิปนั่นแหละ โอเค ก็เป็นไงบ้างนะสำหรับตัวของคลิปในวันนี้เนาะ คือก็ไม่ได้ลงมาเป็นสัปดาห์เลย หรืออาจจะนานกว่านั้นนะ ผมจำไม่ได้ละ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ถ้าอยากติดตามผลงานใหม่ๆของผมก็ช่วยฝากกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะ มันจะเป็นกำลังใจของผมมากเลย แล้วก็อย่างน้อยก็เป็นค่าข้าว ค่าน้ำ ค่าขนมของผม แล้วก็เป็นค่าอาหารหมา โอเค อยู่ๆก็บูลลี่ตัวเอง โอเค ก็ ใครที่อยากจะให้ผมทำอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็ช่วยฝากคอมเมนต์กันมาด้านล่างด้วยนะ แล้วก็ใครที่พบปัญหาว่าไมค์ของผมมันเบาก็เปิดเสียงเนาะ แต่ว่ามาบอกไว้ท้ายคลิปขนาดนี้นะ ไม่เป็นไร โอเค และสำหรับวันนี้ Fu-Rio ขอลากันไปก่อนนะฮะ โย่ อุ้ย